นี่ฮะ โอ้โหดูเกตดูเกต อลังการสวยงามมากฮะ พิมพ์ใหญ่ นะฮะ ไม่กล้าเอาลงนะองค์เนี้ย ดูไม่เหมือนใครเลย แต่ว่าดูนี่ฮะ ดูเศษไม้นะฮะ เห็นไหม เศษไม้นะฮะ ดูเนื้อนะโอ้โหแจ่ม ลัก ลงลักแล้วก็ปิดทองอีกอีก ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะ ไม่รู้จะเรียกว่าไง นี่โอเนล ตอนแรกก็ไม่ไม่ได้แตกแบบนี้นะอยู่บนหิ้ง ผมก็เอามือไปควานดู บนหิ้งพระที่บ้านมันสูงอยู่สูง จนตอนกลางคืนน่ะ พอควานแล้วไปโดนพระโอ้โหพระสมเด็จเอาวางไว้ บนหิ้งแล้ว มือไปทิ่มตกลงมาแตกดังเพลง เสียงเยอะกระเบื้อง ตอนแรกผมนึกว่าจะเป็น เศษทองจาก ฝาบาทหรือว่าอะไรเนี่ยแต่พอซูมดูจริงๆแล้วเป็น เป็นการเคลือบทองเป็นการเคลือบแผ่นทอง บนพระนะฮะ ดูไม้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  นี่ไม้ศักดิ์สิทธิ์ นี่ฮะ โอเค นี่ฮะลงบันทึกไว้นะฮะ เผื่อใครสนใจอยากจะดู นี่ฮะร่วมด้วยช่วยกันศึกษา อ่านี่นี่ ดูดูดูแผลที่แตกนะ ไม่ชัด โอเค จุดประสงค์คืออยากจะให้ดูเศษไม้นะ อ่ะดู อีกรอบหนึ่งดูเกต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 ซะก่อนนี่ ใครรู้จักบ้าง โอเคสวัสดีครับแค่นี้นะ